เนเน่ค่ะ บ้านเนเน่อยู่ไหนคะ
อันนี้นี่อยู่ใจเจ็บ
ซอยเจ็ดอยู่ที่หมู่บ้านไหนคะ
หมู่บ้านต่อไปอนุ
อยู่ที่บ้านอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ต่อป๊าป๊าตามมามา
หรอป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่
แล้วมาม่าคะ
ชื่อจริง
เนเน่มียาย่าด้วยใช่ไหม ยาย่าหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
อ้าวย่าอะไร
ย่า อะไร น้อย
<laughs> เก่งมาก แล้วปู่ปูล่ะปู่ปูชื่อ
บูบูบูอะไร อะไร ลูกเหมา
เก่งมาก แล้วอาม่าหนูล่ะคะ เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งมุดไปเล่นกับพี่หมี อาม่าชื่ออะไร
อามาชื่อเทียม
เก่งจังเลย แล้วหนูชื่ออะไรคะเด็กหญิง
เด็กใจขาโนจุนไหลขา
นามสกุลก็สาลิสาเหรอ เอาบายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
ฝันดีนะคะ
แต่มีเจอขา
จุ๊บจุ๊บ
ดุ๊กดุ๊ก